สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะที่สี่นะคะ มีนาคม เข้าเดือนใหม่แล้วนะคะ มีนาคมนะคะ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันไม้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ รับชมยังไม่ได้แอดไลน์หรือว่ายังไม่ทราบช่องทางการติดต่อนะคะ ของพรรณภานะคะ ก็ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลย หรือจะไปติดตามที่เพจพรรณภาขาเลาะก็ได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามที่เพจ Facebook นะคะ พรรณภาขาเลาะด้วยแล้วกันนะคะ สามารถ เอ่อ เข้าไปชมไม้ได้นะคะ พรรณภาก็จะอัปเดตไม้ให้ชมนะคะ เป็นบางต้นนะคะ <laughs> ที่ ที่ เอ่อ มีนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันไม้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พรรณภาจะมีอะไรมาแบ่งปันนะคะ แต่ว่าวันนี้พรรณภาก็เอาโวเคโนนะคะ มาอวดนะคะ ท่านผู้ชมก่อนเนาะ เพราะใบนี้น้องสวยมากนะคะ ใบใหม่น้องสวยมาก ใบนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ใบนี้สวยไม่แพ้กัน ทีนี้ ต้นนี้นะคะก็คือเดี๋ยวจะทำการผ่าตัดน้องแล้วนะคะ แต่ว่าน้องอ่ะมีหลอดมา ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องกางใบออกมาแล้วถึงจะทำการผ่าค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะไม้ของเราก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เริ่มที่ณเมืองนนท์เลยนะคะ ณเมืองนนท์ของพรรณภา นี่ อันนี้คือ ด่างมาสวยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งเนาะ อ่า ณเมืองนนท์นะคะ ก็กระถางสี่นิ้วนะคะ ท่านผู้ชม สี่นิ้วนะคะ โตแล้วนะ นี่ อ่า คือหลอดใหม่มาก็ ด่างมานะคะ ด่างมา ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับณเมืองนนท์ค่ะ ต้นโตนะคะ เราไม่ต้องไปเลือกที่เผือกมากๆนะคะ มีด่างบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ยจะทำให้เลี้ยงง่ายแล้วก็เลี้ยงโตเร็วนะคะ ต้นนี้ก็ ต้นที่สองค่ะ ด่างมานะคะ หลอดใหม่ก็มีด่างมาบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในเห็นมาแล้วนะคะ กำลังจะกางใบ ราคา สี่ร้อย บาท ส่วนใบนี้เขาก็ด่างมานะคะ ต้นที่สองนะคะ อ่า มาต้นที่สามค่ะ ต้นที่สามนะคะ ณเมืองนนท์ ด่างมาเหมือนกัน เป็นไม้ที่ต้นไม่โตมากนะคะ แต่ก็ใบก็จะอ่อนกว่า เอ่อ มณีล้อมเพชร นิดนึงนะคะ ใบจะบางกว่า ค่ะต้นที่สี่นะคะเปิดด่างมาเหมือนกันนะคะต้นที่สี่เปิดด่างมา ต้นนี้ก็จะด่างน้อยกว่านะคะแต่ก็มีด่างถ้าอย่างเงี้ยจะเลี้ยงโตเร็วนะคะถ้าใบเขียวเขาเยอะเขาจะเลี้ยงโตเร็วเดี๋ยวถ้าแก่มาจะจัดเขาก็จะกัดสีนะคะก็จะมาสวยเองนะคะ ราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะคะอ่าต้นที่ห้าค่ะติดนะคะติดด่างมาอ่าติดด่างมา หลอดใหม่นะคะมาแล้วค่ะต้นโตนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยค่ะใบนี้เขาเขาไม่ด่างมาถ้าเป็นเขียวๆนี้ก็จะมาโตเร็วมากนะคะเขาจะโตเร็ว ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ มีห้าต้นนะคะสำหรับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ ค่ะมาดูไม้กระแสกันบ้างค่ะไม้กระแส มณีล้อมเพชรนะคะที่ไม่ตกเทรนเลยแล้วก็เป็นกระแสกันอยู่เรื่อยๆนะคะทำไมถึงเป็นกระแสไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่มณีล้อมเพชรเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากทรงใบสวยแข็งแรงแล้วก็ทรงไม่สูงนะคะเลี้ยงอ่ะคือทรงไม่สูงมาก อันนี้เฮียผ่านะคะก็บอกเลยว่ามาจากต้นแม่ที่เขาด่างน้อยนะคะคือด่างไม่เทพอ่ะด่างน้อยแต่ก็คือติดด่างมาทุกต้นนะคะนี่ จะสังเกตดูได้มีติดด่างมาอย่างเงี้ยจะเลี้ยงง่ายค่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ด่างมานะคะวันนี้พรรณภานะคะเอามาแบ่งปันเนาะตามหน้าเลยวันนี้ตามหน้านะคะไม่ได้ตามชื่อเนาะมณีล้อมเพชรแต่ตามหน้าหน้าแบบนี้นะคะด่างน้อยแบบนี้พรรณภาแบ่งปันอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะกระถางละสองร้อยนะคะสี่นิ้วนะคะน้องโตบ้างแล้วนะคะไม่ใช่เล็กๆนะไม่ใช่เบบีนะคะ ต้นที่สองค่ะนี่ด่างมานะคะใบล่าสุดด่างนะคะนี่นะ มีหลอดใหม่ด้วยค่ะมีหลอดใหม่ด้วยพรรณภาแบ่งปันอยู่ที่สองร้อยนะคะสองร้อยวันนี้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยต้นละสองร้อยนะคะนี่ก็ด่างนะคะต้นที่สามก็ด่างสองร้อย จะบอกว่าด่างทุกต้นนะคะก็จะติดด่างมาน้อยๆนะคะนี่ติดมาใบนี้ก็คือน้องเขาก็เปิดมานะคะ ก็ส่องด้านหลังนะคะส่องด้านหลังก็จะเห็นเนาะนี่ แดงๆมานะคะติดทุกต้นอ่ะคือเขาติดมาทุกต้นไม่ใช่ลุ้นด่างนะคะน้องด่างมานะคะ อ่าน้องด่างมานะนี่ ด่างมาแล้วทุกใบค่ะก็ติดมานะคะราคาอยู่ที่สองร้อยบาท เมื่อกี้ ต้นที่ห้าไปแล้วนะคะอ่ะต้นนี้ต้นที่หก ต้นที่หกมีนะคะนี่ด่างใบใหม่ เปิดมาก็ด่างนะคะนี่ใบใหม่เปิดมา อ่า ต้นที่เจ็ดค่ะอ่าด่างมานะคะนี่ใบเบี้ยด่างยังไงก็ต้องกลับมาด่างค่ะ งบน้อยนะคะเอาไปเลี้ยงได้สองร้อยนี่นะคะนี่ ด่างนะคะเนี่ยอ่าด่างนะท่านผู้ชมนี่นะคะด้านหลังใบอ่าให้ชมเลยนี่สำหรับมณีล้อมเพชรที่เป็นกระแสอยู่นะคะ อาจจะด่างไม่เทพแต่ด่างแล้วก็ราคานี้นะคะสองร้อยบาทอ่า มีเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ก็สองร้อยนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่หินนะคะหลวงปู่หินพนภาอัปเดตแล้วเนาะว่าไปจะเป็นยังไง ราคาสองร้อยเช่นกันค่ะหลวงปู่หินแล้วก็มีณต้นนี้นะคะณต้นนี้นะต้นโตมากนะคะกระถาง อ่ากระถางห้านิ้วนะคะนี่เปิดด่างมา เรียบร้อยนะคะเปิดด่างมามีหลอดใหม่มาด้วยนะคะพรรณภาเปิดราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะหกร้อย เอาไปก็ไปเลี้ยงสักพักหนึ่งนะคะตั้งแม่เปลี่ยนกระถางแปดนิ้วนะคะก็ตั้งแม่ได้เลยนะคะ น้องด่างมานะคะนี่ ค่ะถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นสีเลิกงามค่ะสีเลิกงามนะคะ วันนี้พรรณภามีสีเลิกงามมาแบ่งปันแล้วนะคะ ไซส์สี่นิ้วนะคะสี่นิ้ว ด่างป้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอกัดสีก็จะมีสีแดงมาอีกแค่นั้นเองนะคะสำหรับ สีเลิกงามวันนี้นะคะพรรณภามาแบ่งปันอยู่ที่ราคาที่หกร้อยบาทนะคะหกร้อยอ่ะ ใครอยากได้นะคะก็ ทักมาเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า ต้นนี้นะคะน้องมีสองใบกับอีกหนึ่งหลอดมานะคะ ก็ราคาหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทนะคะสำหรับสีเลิกงามค่ะ ค่าส่งเหมาเหมาบ้านละห้าสิบนะคะปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบอ่า แล้วก็มณีสัตบรรณนะคะมณีสัตบรรณต้นโตแล้วนะคะมณีสัตบรรณต้นโตเป็นไม้ของที่สวนอาจารย์วิรัตนะคะ นี่หน้าชมพูมาอย่างนี้เลยสำหรับมณีสัตบรรณ ต้นละสองร้อยบาทนะคะสำหรับมณีสัตบรรณต้นละสองร้อยบาท แล้วก็จะมี ศิลาเพชรนะคะหนึ่งร้อยมีชมพูทวีปนะคะราคาที่หนึ่งร้อยบาท มีเท้าลำไพนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะเท้าลำไพอ่า ค่ะมาดูถาดถัดมาจะเป็น องค์หญิงทอขวัญนะคะ องค์หญิงทอขวัญก็จะทำยากมากที่จะป้ายออกมาส่วนใหญ่แล้วจะไม่ป้าย ที่ทำทำกันก็จะไม่ป้ายนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แดงสวยๆอย่างนี้เลย แต่ก็ป้ายมาอยู่นะคะ เนี่ยน้องติดป้ายมา หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นี่นะคะ อ่าสำหรับอ่า องค์หญิงทอขวัญนะคะ แล้วก็จะมีใครนะคะ บางทีพรรณภาก็จำไม่ได้เนาะว่าใครต้องการโวเคโนนะคะ ต้นนี้เนาะลุ้นด่างค่ะ บอกว่าลุ้นด่างนะคะ เพราะว่าแม่เขาด่างนะคะ ไม่ใช่แม่เขาไม่ด่างนะ แม่เขาด่าง เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะลุ้นด่างค่ะ ไม่ใช่ผ่ามาจากต้นแม่ที่ไม่ด่าง อย่างนั้นจะเรียกว่าลุ้นด่างไม่ได้ แต่ต้นนี้คือเขาผ่ามาจากแม่ด่าง ก็เขามีสิทธิ์ลุ้นด่างค่ะ ต้นละสองร้อยบาทนะคะสำหรับโวเคโน แล้วก็จะมีดวงอัมพรค่ะ ยังมีดวงอัมพรมาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ ดวงอัมพรห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมา ดวงอัมพรห้าสิบเอ่อ มีอู่ทองนะคะหนึ่งร้อยบาท มี ธิดาแม่กองห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบแล้วก็จะมี แก้วมังกรนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทเช่นกัน ส่วนจะมีขุนไกรนะคะ ที่เขาป้ายมาแล้วนะคะ ขุนไกรต้นนี้เนาะ อ่ะให้ชมก่อน ขุนไกรป้ายสวยๆอย่างนี้ ป้ายลึกๆมาเลยนะคะ ทั้งสามใบ ต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะถัดมาจะเป็นอสงไขยนะคะ กับหน้าชมพูอย่างนี้ ด่างมาป้ายมาเรียบร้อยนะคะ ชมพูก็กัดสีมาแล้ว อยู่ที่กระถางเอ่อห้านิ้วนะคะ กระถางห้านิ้ว มีห้านิ้วมีหกนิ้วนะคะ กระถางพรรณภาส่งไซส์นี้เลยนะ เพราะอัพกระถางให้เรียบร้อยแล้ว ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสำหรับอสงไขย อ่า มีหลายต้นนะคะอ่าต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองสามร้อย อ่าต้นที่สามค่ะสามร้อยค่ะ ก็ หลอดใหม่ก็กางออกมาแล้วก็กำลังเริ่มกางแล้วก็กำลังป้ายมานะคะสามแล้วต้นที่สี่นะคะ อ่า ต้นที่ห้าค่ะ แล้วก็ต้นที่หกนะคะอ่า สามร้อย ต้นที่เจ็ดนะคะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะ โตแล้วนะคะ มีกระถางห้านิ้วหกนิ้วแล้วนะคะ ต้นที่แปดค่ะ แล้วก็จะมีนายเมืองนะคะนายเมืองค่ะวันนี้พรรณภาแบ่งปันให้นะคะนายเมืองเอ่อเป็นตับวีรชนนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็วันนี้พิเศษพรรณภามีช้อนซับนะคะมาแบ่งปันด้วยสำหรับ ช้อนซับนะคะเป็นบอนที่สวยงามอีกหนึ่งต้นนะคะแล้วก็น่าสะสมมาก ไม่ใช่บอนกาบนะคะจะเป็นบอนถ้วยค่ะวันนี้เอามาแบ่งปันที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อย ต้นละเจ็ดร้อยนะคะกระถางสี่นิ้วนะคะกระถางสี่นิ้วนะ ตอนนี้เริ่มมีสี่ใบแล้วนะคะสี่ใบกับอีกหนึ่งหลอด มาค่ะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเล็กหน่อย ถัดมาค่ะจะเป็นพระ โมคคัลลานะนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบโบราณต้นละหนึ่งร้อยบาทถัดมาก็จะเป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่หนึ่งร้อยบาท บางใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพรรณภาก็มีไม้มาแบ่งปันเท่านี้นะคะเฮียก็ผ่าแล้วก็ทำจำนวนอยู่นะคะแต่อาจจะโตไม่ทันโตช้ากว่าจะโตมานะคะกว่าจะได้มาแบ่งปันก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจไม้ก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า นะคะหรือว่าจะโทรมาเลยก็ได้นะคะมีเก็บปลายทางนะคะมีเก็บปลายทาง ค่าส่งมาเหมาบ้านละห้าสิบแล้วก็บวกเพิ่มยี่สิบนะคะ สำหรับหลายท่านนะคะที่สอบถามเข้ามาว่าพรรณภา ส่งไม้มาจากที่ไหนนะคะวันนี้นะคะพรรณภาก็มา บอกแล้วกันนะคะพรรณภาส่งไม้จากกรุงเทพนะคะสวนอยู่ที่กรุงเทพนะคะสวนพรรณภาขาเลาะเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพส่งไปจากเขตทวีวัฒนานะคะส่งไปจากเขตทวีวัฒนา หลายท่านนะคะก็อยากรู้ว่าพรรณภาอยู่ที่ไหนบางท่านอาจจะรู้แล้วนะคะแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้พรรณภาอยู่เขตทวีวัฒนากรุงเทพค่ะ ก็สวนก็จะอยู่ข้างนอกนะคะอยู่ข้างนอกแล้วที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่จะพร้อมขายหรือว่าเป็นต้นจอมที่เฮียเอามาผ่าแล้วเฮียจะเก็บไว้นะคะที่นี่ก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจไม้ก็แอดเบอร์โทรไว้เลยแอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะหรือใครจะสอบถามเข้ามาก็ได้นะคะต้องการอะไรสอบถามพรรณภาเข้ามาได้ไม้บางต้นพรรณภาอาจจะได้ไม่ไม่เอามาลงขายอาจจะไม่ได้เอามาลงขาย ก็ อาจจะมีแต่ไม่ได้ลงขายนะคะ ก็สอบถามเข้ามา ถ้าพรรณภามีหลายต้นพรรณภาก็จะแบ่งปันให้นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ วันเสาร์นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ว่าพรรณภาจะมีไม้อะไรมาแบ่งปันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ